อีกหนึ่งควันหลงของวาเลนไทน์ต้องพูดถึงคู่นี้เลยครับ ที่เราโจหัวไปตอนแรกนะฮะสำหรับเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ ตอนแรกเรตติ้ง 4.6 ไปเลยจ้า โอ้โหโลสมากนะฮะแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะฮะกับ moment ใหม่ๆ บทบาทใหม่ๆ ของมุกดานรินทร์รักษ์กับเข้มหัสวีร์นะฮะต้องบอกว่าความฮาของเนินหมาน้อยเนี่ยโอ้โห ถูกใจแฟนๆ มากๆเลยนะครับ เปิดตัวตอนแรกเนี่ยนะฮะยอด Facebook ก็สตาร์ทประมาณ 40,000 กว่าวิว ซึ่งถือว่าสูงนะคุณผู้ชม รวมถึงเทรนด์ Twitter อุ้ยอันนี้มั่นได้เลย ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนะฮะแฟนคลับของเข้มมุกดาเขาพลังแรงมากจริงๆ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะเรตติ้งก็ดีเดี๋ยวดูต่อคืนนี้ บอกเลยว่า EP 2 เนี่ยไม่แผ่วแน่นอนเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปต่อ EP 2 ช่วยวิเคราะห์หน่อยคุณผู้ชมนะฮะตัดสินกันหน่อยแล้วกันว่าบักนินในเรื่องเนี่ยจะบักเนินละ บักนินในเรื่องเนี่ยนะฮะเขาเป็นตัวตนของคุณเข้มหรือเปล่าอ่ะไปชมเลยครับ
คุณหนูจอมคุณหนูจอม
ฉันชื่อโฉมอยะ น่าสงสาร
อ่ะ confirm ว่าเล่นเป็นตัวเองแน่นอน
ใช่ก็คืออยู่
แต่เมื่อคืนอาจจะไม่ค่อยได้ตัวเองหรือเปล่าเมื่อคืนดูขรึมๆอยู่นะ ตอนจะรับงานนะว่าจะรับไม่รับงานมาดูขรึมๆผิดเข้มอยู่นะ
เอาเขาก็ต้องมีหลาย moment
มันก็อาจจะเป็นมาดเก๊ก
เดี๋ยวต้องรอดูต่อคืนนี้เลยนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ละคร on ตอนแรกนะฮะทุกคนก็อยู่ที่กองถ่ายครับผมทั้งเข้มกับมุกดาก็ไปดูละครกันที่ในกองถ่ายละคร
เอานี่มัน spoil เลยอ่ะ
เอาจริงๆ
นี่อย่าเพิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้
อาจจะก็จริงนะ
วางใจ
ก็จริงนะเหมือนบางคนเขาก็มโนหรือคิดเป็นภาพ flashback อะไรอย่างงี้ก็ได้อะ
นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูแต่ว่าที่
flashback ก็มา
ยิ่งกว่า moment หวานๆของคู่นี้ก็คือ food truck ของแฟนๆนะฮะจริงๆเนี่ยเขาถ่ายกันที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วแฟนคลับก็คือน่ารักมากนะ
ส่งรถไปเลย
ไปต่างจังหวัดเลยมะเหมี่ยวกินไม่หยุดเลยนะจ๊ะล่าสุดโอ้โหอิ่มท้องก็เลยทีเดียว
ล่าสุดแก้มป่องแล้วหนึ่ง
ต้องบอกว่าเมื่อวานเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
ใช่สิ
ทีมงานไม่มีใครได้อยู่กับคนรักเลยนะ หรือว่าเข้มกับมุกดาอาจจะพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า
เดี๋ยว
คนที่รักในวันดีๆแบบนี้
เมื่อกี้ spoil ในละครนี้ spoil อะไรคะเนี่ย
ใครจะไปรู้นะฮะคือทีมงานทุกคนเนี่ยเขาเดินหน้าถ่ายทำละครกันอย่างเต็มที่แต่ต้องบอกว่าเราเหลืออีกแค่ไม่กี่คิวนะไม่ใช่เป็นการถ่ายไป on ไปนะคุณผู้ชมก็คือละครจะถ่ายจบแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยเขาแซวทีมงานอะไรกันบ้างในวันวาเลนไทน์แบบนี้ครับ
พี่ติ้งไปบนไว้ถ้าได้คิวของนักแสดงวันนี้เนี่ยจะกินมังได้หมดเลย
ไม่น่าเชื่อทำได้ไง
เผอิญว่าทุกคนไม่ติดวันเดียวกันคือวันนี้
ว่างค่ะ
ผมว่างอยู่แล้วครับ
ตายแล้วเศร้ากันทุกคนเลย
ยังไงเข้มก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมกระแสโซเชียลก็ถือว่าดีมากๆตั้งแต่ก่อนที่ละครจะ on จนละคร on นะครับผมทั้งใน Twitter ทั้ง โซเชียลต่างๆนะครับผมทุกคนก็รอ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทุกๆคนในเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซคืนนี้ด้วยค่ะ
คืนนี้นะครับก็อย่าพลาดนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีแต่ความบันเทิงนะครับผมของนินกับแม่ยายนะครับผมแล้วก็จะช่วยกันแล้วก็มาดูครับว่าการแต่งงานของนินกับโฉมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมมาเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
เห็นไหม spoil
ไม่
แต่เมื่อคืนชอบมากนะฉากแบบที่พี่ต่องเขาจะไปปลดล็อกโทรศัพท์ของอาหมู
นี่เป็นละครตัวจริงนะครับคุณผู้ชม
ก็ต้องดูสิเราไม่ดูจะมาคุยกับนิวรู้เรื่องได้ไงเพราะนิวไม่ดูอ่ะ
อุ้ยแรงมากดูสิจ๊ะคุณผู้ชมทำไม discredit กันหน้าจอแบบนี้
ไหนบอกสิเขาปลดล็อกยังไงนิว
ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเวลาหมดเร็วๆเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซครับทุกวันจันทร์และอังคาร 20:00 นทางช่อง 7 HD นะครับ